สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับมานะครับสำหรับ EP 2 ที่คนเรียกร้องกัน เย้
เอะใครเรียกวะ
เรียก๊ร้องอะไรวะ <laughs> โอเค ก็ใน EP 2เอ้ยไม่จะบอก EP 2 ก็ไม่ได้เดี๋ยวบอกว่า faction ถัดไปของ Eveden A Worn Path Expansion 1 นะครับ ก็เมื่อคลิปที่แล้วน่าจะเป็นบาบิลอนเนาะก็คือจะให้ลงก็คือลงบาบิลอนก่อนแหละ ต่อมาจะถึงคิวของนี่เลยครับ Elysium นะครับ ของก็คือหัวโจกและสล็อตของเรานั่นเอง แล้วเราจะมาดูกันว่านะครับในบล็อกเนี้ย ในกล่องเนี้ย ของ Elysium เนี่ยจะมีการ์ดอะไรกันบ้างครับเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆก่อนก็คือนี่เหมือนเดิม ให้ดูนี่ก็คือนี่เหมือนว่าเหมือนบอร์ดเกมทั่วไป เขาก็จะบอกว่า เล่นกี่คนอะไรยังไงเห็นไหม เนี่ยอายุเท่าไหร่เล่นกี่คนแล้วก็นี่ มีบอกว่าของเขาคือ faction อะไรนะครับ แล้วก็นี่เหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมแล้วก็บริษัทที่ทำนะครับ แล้วก็นี่ ก็คือชื่อตัวบล็อกของเขาอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าในนี้มีอะไรกันนะครับ ไปปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหรวดเร็วมากโคตรขี้โกงอ่ะโอเคเดี๋ยวจะให้ดูอ่ะต้องพูดเหมือนเดิมนะพูดก่อนเลยว่าเราจะให้ดูไปทีละใบเนาะแล้วก็จะอ่าน skill ให้ฟัง แล้วก็อาจจะมีรีวิวเล็กๆน้อยๆแต่ต้องบอกเลยว่า combo บางอย่างเราก็ยังไม่ค่อยคล่องเนาะทำให้แบบบางที combo ต่างๆนานาเราก็ยังคิดไม่ทันหรือว่ายังคิดไม่ออก ซึ่งถ้าใครใจดีสามารถคอมเมนต์บอกเราได้นะครับว่าใบนี้จริงๆอ่ะพี่ combo พี่บวกผิดนะ หรืออะไรก็ว่าไปนะ ก็คอมเมนต์บอกเราว่า อะไรยังไง เพื่อ ถ้าอย่างยิ่งเป็นการช่วยกันคิด combo ยิ่งดีเลย นะครับ เพื่อคนที่เขาเข้ามาดูคลิปต่อๆไปได้เห็นว่า ไอใบนี้ใบนี้มิทำอะไรได้ คือแลกเปลี่ยนความคิดกันนั่นเองเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกาครับ
เวลา
โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ นาฬิกาเฮ้ไม่มีอะไร
ถูกแล้ว
<laughs> เอาไปดูใบแรกกันเลยไป ใบแรกก็คือ นี่เลยครับ เป็น unique เนาะชื่อ
Conqueror of the Arena นะฮะ
โอเค ก็คือถ้าแปลก็ง่ายๆเลยก็คือเจ้าแห่ง
อ่า
สนามเจ้าแห่งสังเวียน
สังเวียน
อะไรประมาณนี้นะครับไล่3เป็นควอนตัมนะครับ skill เขาก็คือเลือกแชมเปี้ยนหรือ follower ฝ่ายเรา1ใบในสนามรบ ใน turn นี้ follower ทุกใบในสนามรบที่มี attack น้อยกว่าการ์ดใบนั้นน่ะไม่สามารถโจมตีได้ก็คือสมมติว่าเราเลือกสมมติเราเลือกแลสล็อตก็ได้ แล้วตอนนั้นแลสล็อตยืนอยู่ 8,000 ใครที่พลัง
น้อยกว่า 8,000
ต่ำกว่าน้อยกว่า 8,000 เนี่ยตีไม่ได้เลยนะครับ ก็คือค่อนข้างก็เก่งนะ ถ้าเกิดไปโยนให้ถูกตัว ไล่3เหมือนเผลอๆอาจจะใบ้ได้ทั้งบอร์ดเลยก็ได้
ก็ถือว่าตัดพลังได้เยอะเหมือนกันแหละในการมาลุมตีเราเนาะ
ใช่ นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ใบแรกง่ายๆอ่ะให้ดู อีกทีหนึ่งพุงในสล็อตโอเคว่าต่อไป อ่ะใบต่อไปก็คือมอไซค์ของเขาเองชื่อของเขาก็คืออ่ะ
เฮ้ยทำไมใบนี้คุ้นๆ
ให้อ่านชื่อก่อน
Secret นะฮะ The Piercer
ใบนี้ก็ถ้าเกิดทุกคนได้ตามเพจเราก็จะเห็นว่าเราอ่ะได้เอาใบนี้แอบมา spoil ก่อนแล้วตอนที่การ์ดจริงจะออกมานะครับก็คืออย่างที่เห็นมาแล้วปุ๊บอ่ะ
อืม
skill มาทวน skill อีกรอบแล้วกันมา skill เป็น tech gear นะครับแล้วก็เป็นควอนตัมด้วยการ์ดใบนี้ไม่สามารถนำไปยังกองทิ้งด้วยความสามารถการ์ดของฝั่งตรงข้ามได้คือไม่ว่าโดนยิงโดนเขี่ยอะไรก็ตามได้นะครับแต่สามารถนำโดนดีดขึ้นมือได้อยู่ดีไม่ว่าในยังไงก็ตามอ่ะโอเคต่อไป
อ่า อืม
แชมเปี้ยนหรือ follower ที่อยู่บนการ์ดใบนี้ได้รับ attack บวก 1,000 และ defense บวก 1,000 นะครับ ถ้าการ์ดใบนั้นเป็น Lancelot การ์ดใบนั้นได้รับบวก1 speed ก็คือถ้าเกิดต้องเป็น ขอโทษครับอ่านตกก็คือแชมเปี้ยนหรือ follower ฝ่ายเราเนาะ ก็คือ skill ง่ายคือ ถ้าเป็นแชมเปี้ยน follower ฝ่ายเราขึ้นมาเหยียบเขาอ่ะจะได้บวกได้รับเลยทันที
บวกพัน
บวกพันๆแล้วก็ถ้าเป็น Lancelot ได้บวก1 speed ด้วย
ทำให้แวนได้ไกลขึ้น
ใช่สมกับเป็น unique เนาะ
อืม
โอเคงั้นใบนี้ก็ประมาณนี้ไปแบบเร็วๆนะเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปโอเคประมาณนี้
เพราะว่าใบนี้หลายคนก็เคยเห็นกันแล้วเนาะ
ใช่ก็คือเท่เนาะ เป็นรถและรถขี่รถ
เท่ดี เฮ้ยด้านหลังเห็นป่ะ background
นี่ไง
นี่ไม่นี่หมายถึงตรงนี้
อ๋อเนี่ย
สังเกตคุ้นๆไหมสถาปัตยกรรมคุ้นๆไหม
ถ้าเกิดรูปไม่ชัดเดี๋ยวขึ้นนี้
เรายังไม่พูด
search ให้แล้วกันเพราะว่าก็ไม่โฟกัส โอเคประมาณนั้นอ่ะต่อไปไปดูใบต่อไปกันเลยนะครับก็คือ
<laughs>
ใบนี้ นี่เลย skill โคตรเข้าใจง่ายอ่ะขอชื่อหน่อยครับไอที
อืม Elysium Peddler นะฮะ
อ่ะโอเค skill ก็เข้าใจง่ายมาก Enter 1.2
อืม
แค่นั้นเลยมุมตี บน 2ล่าง1ตีข้างไม่ได้นะครับก็คือบนก็คือเป็นข้างบนเฉียงขวาแล้วก็ตรงแล้วก็ล่างเป็นเฉียงขวานะครับ ตัวนี้ความน่าใส่ก็อยู่ในระดับที่โอเคเนาะลงมาจั่ว2อ่ะใช้ได้ครั้งเดียวแล้วก็ไล่2ตี 3,000 def 10,000ก็คือไม่ได้แย่ก็คือมันเป็นอีกหนึ่งทางเลือกอ่ะก็อย่างว่าแหละว่าถ้าเกิดเป็น clan ที่เป็น faction ที่ไม่สามารถเติมมือได้เยอะๆหรืออะไรเงี้ยใบนี้ก็ค่อนข้างเอาไปใส่ได้อยู่
ก็น่าใส่ใช้ได้เลยทีเดียว
ใช่ก็คือแลกกับ2นาโนกับจั่วการ์ด2ใบก็โอเคนะ
อืม
แต่ว่าก็อย่างก็นั่นแหละอย่างที่เคยพูดไปในหลายๆครั้งก็คือตอนนี้การค่อนข้างจัดยากว่ามันมีตัวเก่งเยอะไปหมด
ใช่
มัน deck มันค่อนข้างแน่นก็ไปหาที่ลงกันดีๆนะครับ อ่ะไปต่อไปดีกว่า
โอเค
ใบนี้
ใบนี้ก็เคยเห็นกันแล้วเช่นกัน
หน้าตาคุ้นๆก็ดีกันแล้ว ใช่หน้าตาคุ้นแล้วอ่ะขอชื่อหน่อยครับไอที
Lady Hannah the Duchess นะฮะ
ก็ตามนั้นนะครับก็ชื่อความหมายเขาแปลเป็นไหนๆก็คือ
อืม ท่านหญิงฮันน่าแล้วกันเอาประมาณนี้
โอเคประมาณนี้อ่ะ
ก็สังเกตนะว่าจะติดแท็ก Noble ด้วยชนชั้นสูง
ประมาณนั้นนะครับ
ประมาณนั้นนะครับ
โอเคทีนี้มาเราดูมุมตีของมันเนี่ยมุมตีเขาก็คือบนขวาแล้วก็ล่าง2นะครับ ก็ถือว่ามุมตีค่อนข้างหลากหลายตีบนตีข้างตีล่างได้แต่ว่าก็มายืนดีๆอ่ะ
อืม อืม
โอเค skill once per turn นะครับเมื่อฝั่งตรงข้ามนำการ์ดไปยัง Unstable Nano ไปยังถูกแล้ว เมื่อฝั่งตรงข้ามนำการ์ดไปยัง Ensemble Nano นอกช่วง Infuse Phase นำการ์ดไปสู่ของกองการ์ดเราไปยัง Ensemble Nano ด้วยก็คือเหมือนเจ๊แกไม่ยอมให้รวยคนเดียวอ่ะก็คือถ้าเองจะรวยข้าขอรวยด้วย ไม่ว่าไงก็ตาม ถ้าเองทำข้าทำด้วย
อืม
ประมาณนี้ก็คือฝั่งข้ามปั๊มเราปั๊มด้วย
อืม
จ่าย2ได้3,000 10,000ไม่แย่เลย
อืม
แล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าจะเริ่มขัดได้หลายสีแล้วใช่ไหมเพราะตอนแรกตอนที่เรา spoil ไปอ่ะตอนนั้นคือสีที่สามารถ ปั๊มนาโนได้มันจะมีแค่เลวิทานเนาะคือแอตเลติกกับเซอร์เซสก็คือโนมิดิกที่สามารถทำอย่างนั้นได้แต่ตอนนี้เหมือนว่า
อืม เริ่มมีหลากหลายขึ้น
มี ใช่ใช่เริ่มมีบางสีเริ่มทำได้เหมือนกันแล้วคือใบนี้ก็ค่อนข้างแบบเอาไปใส่ได้เลย
ใช่
ใช่
ก็โดนขัดได้ง่ายเช่นเดียวกัน
อืม
อืมเนาะก็จาก EP แล้วถ้าใครดูแล้วก็จะเห็นว่ามีใบหนึ่งขัดได้
อืม
ใช่ซึ่งก็โกงเอาเรื่องเลยทีเดียว
โอเคงั้นไป ต่อไป ไปต่อไปก็คือนี่พ่อหนุ่มดีดกีตาร์เฮ้ยไม่ใช่
นี่ไวโอลินไหม
โอเคอ่านชื่อหน่อยครับ
อ่าการ์ดใบนี้นะชื่อว่า Musician of Peace นะครับ
โอเค skill มาแล้วครับ skill ที่ทุกคนถ้าเกิดพูดถึง Elysium skill นี้ต้องมาก็คือ Take Switch
สวิฟ
Switch นะครับไป Enter เลือกfollower ฝ่ายตรงข้าม1ใบในสนามรบการน่าสูญเสีย 4,000 จนจบ turn โอ้ยบอกเลยโหดติดกับซุปเปอร์ไซย่า
เอาดิ
แต่ค่าคอร์สก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้หลุด
เฮ้ยขอโทษครับแต่ว่าค่าคอร์สก็หนักอยู่เหมือนกัน 3,000 เอ้ยไม่ 3,000
เฮ้ย 3 นาโน
3 นาโนค่าคอร์สก็ค่อนข้างต้องบอกว่ามันหนักนะแต่ว่า skill โค้ดก็ค่อนข้างโอเคอะ คือต้องบอกว่าใส่ติดไว้ได้แหละในกรณีที่ฉุกเฉินจริงๆอะใช้ได้ก็เหมือนว่า ได้ follower เติมสนาม1ตัวเติมบอร์ด1ตัวแล้วก็ลบพลังฝั่งข้าม 4,000
อืม
มันก็จะมีบางใบป่ะที่แบบอารมณ์แบบว่าจ่าย2เพื่อเอา def เพิ่มป่ะมีว่าจ่าย2ได้ 2,000 ป่ะอะไรประมาณนี้ป่ะ จะมีการเยอะอันนี้ก็คือเหมือนจ่าย3บวกลบไปแข่งเขา 4,000 อ่ะ
อืม
ก็คือว่า เอาไว้ติดไว้ได้ดีกว่าใช่ว่าติดไว้ได้ดีกว่าเพราะว่า
ก็ติดไว้สักใบหนึ่ง
มัน ติดไว้ได้ใส่ได้เพื่อเพิ่มมาเติมเกมรับเนาะแล้วก็ โอเคก็แต่ว่าอีกอย่างนึงคือ
ที่ตีก็น่าสนใจนะ
ใช่ที่โอ้ที่ตีได้เยอะมากอ่ะ
อืม
ก็คือเฉียงขวาทางขวานี่บอกเลยว่าได้สุดตัว
ทางขวาทั้งแถบอะ
ขวาแถบแล้วก็ซ้ายมีเฉียงล่างด้วยนะครับแล้วก็ทีนี้ อีกอย่างนึงคือที่ต้องพูดคือ ไล่3กับตูด 9,000 เนี่ยอันนี้ทุกคนต้องคิดแล้วว่าลงไปถ้าเกิดช็อตไม่สำคัญจริงอาจจะโดนสวนกลับมา แล้วมันเสีย3
อืม
damage อ่ะก็ต้องดูแล้วต้องไปอยู่มุมที่ถูกต้องด้วยแล้วก็ ต้องพยายามคิด combo เขาว่าตัวนี้มันอยู่ตรงไหนจะเก่งก็ทำยังไงได้ว่าแต่เทคเขาก็มันเป็น enter ครั้งเดียวแต่ว่าถ้าเกิด
อืม
ช็อตสำคัญแล้วหรือว่าช็อตจะตายแล้วก็ลงนี้มาแล้วมันจะพลิกเกมได้เลย
อืม
ในการหัก 4,000 ไอ้หัก 4,000 ของฝั่งตรงข้ามนะครับ
ก็ถือว่าเก่งแต่ก็มีความเสี่ยงในการใช้เนาะ
ใช่ใช่พอสมควรไป
ก็โปรดศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะ
โอเคไปเลยมาต่อไปตึง
ตึงตึง
เป็นคุณป้าเอมิลี่นะครับไม่ใช่หรอก
เอมิลี่มาใครวะ
<laughs> เขาชื่อ
นะฮะ
ป้ามีด
มีดเมอร์แชนนะฮะ
คือป้ามีดนะฮะ <laughs> ป้ามีดว่า enter นะครับนำการ์ดใบบนสุดของกองการ์ดเราไปยัง Unstable Nano ก็คือง่ายมาก ป้ามีดลงมาป้ามีดบอกว่าลงมาเอาหนูป้ามาแล้วเอาเนื้อไปแดกลูกหนึ่งดอกปั้งก็ให้เอาแปะ
เอาเนื้อไปกินนะลูกนะ
ก็คือลงมาได้นาโนหนึ่งเลยได้นาโนหนึ่งใบคือได้2ปั๊มนาโนนั่นเองแต่ว่าให้ดูตรงนี้ฮะก็คือมุมตี
เออทิศทีน่าสนใจมากอ่ะ
จะตีแบบ ก็คือ ซ้ายล่างตรงกลางล่าง
ซ้ายล่างซ้ายเออ
แล้วก็ขวานะฮะแต่ว่า ถ้าพูดจริงๆก็คือ Attack อะ27อะมัน
น้อยไปนิด
น้อยไปนิด แล้วอย่างคือมันไม่ใช่สวิตช์ด้วยคือลงมาเพื่อปั๊มแล้วก็ต่อไปก็อาจจะโดนตีตายได้ทันทีเลยอะ
อืม
ก็ต้องดูว่าจะใส่หรือไม่ใส่ดีแต่ว่าต้องบอกว่าบาง deck อะถ้าเกิดจริงๆแล้วการ์ดถ้าที่อ่านมาบางใบมันต้องบอกว่ามันใส่ได้เกือบทุกใบนะแต่ว่าอยู่ว่าไปใส่ตรง deck ไหนอะ
อืม
ถูกปะเพราะจริงๆใบเนี้ยถ้าบอกว่ามันดูถ้าเกิดจะเอาไปเป็น back deck แบบตีจ๋าๆเลยใส่แบบนี้ไปแบบอาจจะไม่
ไม่คุ้มเท่าไหร่
อาจจะไม่เท่าไหร่เพราะว่าพลังน้อยลงมาตายอะไรเงี้ยแต่ว่าใส่ deck ที่แบบว่าต้องการนาโนเยอะๆหรืออะไรก็ว่าไป
หรือ deck ที่แบบว่าลดความเสี่ยงเรื่องของ HP เอ้ยเรื่องของ Def อย่างแบบ deck โม่จากบนบอร์ดลง drop มีไหม
ไม่มีสีม่วงที่แบบกินไปอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดจะเล่นกับแลนสล็อตเลยคือมันเขาปั๊มนาโนช่วยแลนสล็อตได้นะจริงๆแล้วอ่ะ
เออก็อาจจะพอใช้ได้เนาะ อืม
คือแต่เล่นแบบโซโล่แลนสล็อตได้ อ่ะโอเคป้ามีดบ๊ายบายจ้ะ
<laughs>
ไปต่อไป
โอ้
เป็นสาวสวยหนึ่งคนนะครับมือสาวหรือผู้ชาย
สาวเฮ้ย
โอเคไปขอชื่อหน่อยครับ
Seductive Beauty นะฮะ ก็การ์ดใบนี้เราก็เคยเห็นหน้าของเธอมาแล้วจาก core set เนาะ
ใช่เขาค่อนข้างสวยนะฮะก็คือใน core set แรกก็มีเนาะ
ใช่
ที่หน้าเป็นนางคนนี้
อืม
โอเคต่อไปไปดู skill ของเขากันเลยนะครับก็คือ skill Enter เลือกแชมเปี้ยนหรือ follower ฝั่งตรงข้าม1ใบในสนามรบตราบเท่าที่การ์ดใบนี้อยู่ในสนามการ์ดใบนั้นสูญเสียความสามารถทั้งหมดและไม่สามารถโจมตีได้ทุกคนครับ skill เขาดีนะครับ แม้พลังแค่นี้หรือว่า attack แค่นี้แต่ดู skill ของเขาครับลงมา ใบไปเลยแค่หนึ่งตัว
อืม
เลยทานน่าจะเกลียดมากใบนี้
อารมณ์แบบเขาเรียกไงที่มีสุขลืมเมืองเหรอ
ถ้าเกิดไปยืนในถูกจุดแล้วแบบป้องกันเขาดีๆอ่ะแล้วลงไปใบหนึ่งตัวแล้วสมมติใบนั้นเป็นแบบเรเวทานที่เขาต้องการ skill ตัวเขาเองอ่ะ
อืม
แล้วก็ฆ่าใบนี้ไม่ได้ขึ้นมาคือแย่เหมือนกันนะ
ใช่ คือเหมือนล็อกไปเลยตัวหนึ่งอ่ะ
ใช่แล้วคือพวกเป็น solo champion อ่ะแล้วโดนใบนี้ที่โอ้โหพังอ่ะ แล้วอย่างคือสมมติว่าใครเล่นแลสล็อตนะ
อืม
แล้วโดนใบนี้นะ
นอกจากเลกาเลียหายแว้นมอไซค์ไปตีก็ไม่ได้
พังหมดทุกอย่างทุกอย่างพังหมด
พังหมดเลย หมดการสร้างมากับมือ
โอเคก็คือโหใบนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจมากๆมุมตีก็ดีนะตีได้ตีบนตีบนกลางล่างได้อะบนก็คือเฉียงซ้ายแล้วก็ตรงกลางก็คือซ้ายนะครับแล้วก็ล่างคือตรงๆเลย
เออ อืม
โอเคดุอยู่นะ
น่าสนใจน่าสนใจ
โอเคไปดูบ๊ายบายนะครับสาวน้อยไม่ใช่สาวน้อยสาวใหญ่แหละต่อไปสาวน้อยของแทนนะครับป้ายต่อไปก็คือไทม์ขอชื่อหน่อยครับ
ไม่น้อยแล้วล่ะ ตาม Elysium Hawker นะ
Elysium Hawker ครับความหมายก็คือ Enter เลือกแชมเปี้ยนหรือ follower ฝ่ายเรา1ใบในสนามรบที่มีนาโน3หรือมากกว่าการนั้นได้บวก 2,000 จนจบ turn จ่าย1จิ้ม1ใบในสนามรบที่มีนาโน3ก็คือเล่นกับตัวใหญ่อะ ทำให้การ์ดตัวใหญ่อะเพิ่มขึ้นแต่เสียดายอย่างนึงเสียดายไม่มีเทคสวิตช์ป่ะ
อืม
เนาะ
ก็ยังรู้สึกโอเคเหมือนกับเอาไว้ให้รันเผด็จศึกได้ไหม
ได้แหละจริงๆมันทำท่าได้หลายอย่างอยู่อะแต่คือเสียดายจริงเสียดายที่
อืม
เอ๊ะไม่ติดเทคสวิตช์ แต่ก็ถือว่ายังสวยเหมือนเดิม
อ่ะฮะ
<laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะฮะ
น่าสนใจแหละน่าสนใจใบนี้
น่าสนใจจริงๆน่าสนใจทุกใบเลยอะแต่จริงๆใบนี้ก็ใส่ถามว่าใส่ได้ไหมต้องไปดูว่าคอเซ็ตบล็อกที่แล้วอะสีเหลืองจริงมันมีตัวเกณฑ์หนึ่งไล่หนึ่ง
อืม
เก่งๆเยอะเหมือนกันอะทีนี้ต้องไปดูว่าอ่ะมันจะอยู่ตรงไหนได้มั่งจะอยู่ในตัวสำรองติดตัวจริง ต้องไปรอลุ้นอาจจะอยู่ในใครเดทในใจของใครหลายๆคนนะว่าเป็นน้องสาวด้วย
อืม
โอเคหน้าตาน่ารักไปต่อไปนะครับเป็นถึงคิวของเจ๊ใหญ่กันมั่ง
<laughs>
ไปเจ๊ใหญ่ของเรานั้นชื่อ
Generous Dealer นะฮะ
นั่นก็คือถ้าแปลใหญ่แปลชื่อไปการ
นักดีลที่แบบใจกว้างอ่ะ
โอเค
อืม
ทำไมถึงชื่อนี้นะครับ
ก็ดูความสามารถก็สิ
ให้ดูความสามารถของเขาก่อนเขาคือ enter นะครับ ผู้เล่นทุกคนจั่วการ์ด1ใบ เป็นไงใจกว้างไหม
ใจกว้างโคตร
เป็นการจ่ายแล้วแบบว่าอ่ะจ่ายเองจั่วนะค่าจั่วโอเคไหมทุกคนจับมือกัน
แบบจะแบบอารมณ์แบบสมเพศอีกฝ่ายอะแบบเฮ้ยไม่มีมือใช่ป่ะได้อ่ะไปจั่วนะ
มันเหมือนกัน เหมือนว่าไปถามฝั่งเขาว่าเอ้ยเธอนี้อย่าตีเราได้ป่ะเดี๋ยวกูให้จั่ว1ใบอย่างเงี้ยป่ะ
โอ้โห
แล้วบอกเขาได้เลยเดี๋ยวเราไม่ตีนะลงใบนี้มาโทรจั่วสมมติฝั่งเขาบอกดิวจบแล้วกูได้จั่วแล้ว
อืม
<laughs> เราตีเหมือนเดิม
ปรากฏใจดีไปเป็นไงแพ้
แพ้โอเค ใบนี้ก็ ไม่รู้ว่าอาจจะมี combo เนาะแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเอาไป combo แต่คือ skill ต้องตัวแหละจั่วเผื่อใครอยากจั่วมากๆ
รู้สึกว่าอาจจะเอาไปพอปรับใช้ได้กับพวกแบบ deck ที่ต้องโม่ deck ตัวเองเนาะ เพราะว่าถ้า deck เอาก็คืออีกฝ่ายแพ้ไปเลยถูกปะ
ไม่รู้ว่าเพราะว่า คือเขามีตัวที่บอกว่าลงมาโจอยู่แล้วปะ ใช่เลยหลายหลายเด็กจะมีแบบตัวลงมาโจอยู่แล้วว่าสีเหลืองไม่รู้จำไม่ได้มีปะที่ลงมาแล้วจั่วเอเตอร์จั่ว
เออ
เออ
ไม่แต่คืออารมณ์แบบว่า เขาเรียกไงเหมือนบางกึ่งบังคับให้อีกฝ่าย deck out เร็วขึ้นอ่ะ
อ๋อบังคับให้เขาจั่ว
อ่ ประมาณนั้น บังคับจั่วกับ deck ที่แบบเอ้ยตัวจั่วเยอะอยู่แล้วแต่ว่าไม่มีแบบขุดเข้ามาใส่ deck อะไรเงี้ย
ใส่3ใบ ก็คือ
ก็บังคับจั่วสามใบก็เขาก็จะ
บังคับ3 ใบ
deck out เร็วขึ้นสามใบอ่ะ
โอเคโอเคครับเอ้ยแต่อาจจะเป็น
แต่คือก็มีความเสี่ยงแหละ
อาจจะเป็นเบสที่จะไปเล่นท่าเด็กเอาในอนาคตได้หรือเปล่าใบนี้
เป็นไปได้นะฮะ
โอเคใบนี้นะครับ
แต่ก็อย่างที่บอกไปก็ คือเอาไปเล่นเล่น deck เอาได้ แต่ว่าก็มีความเสี่ยงในการใส่
ก็ถ้าใครมี combo ก็อย่าลืมบอกเราด้วยแล้วกันนะเผื่อแบบเราว่าแบบพี่พวกนี้แม่งกระจอกแค่นี้ก็นึกไม่ออกอะไรเงี้ยก็
อ่า ใช่เพราะเราก็นึกกันไม่ออก
combo เราด้วยนะครับ
ยอมก็แล้วกระจอก
โอเคไปต่อไป
อ่า
หอกรองกินุสไม่ใช่
จริงๆก็อาจจะใช่แหละ
โอเคชื่อเขา
Glorious Spear นะฮะ
ก็คือ
หอกอันยิ่งใหญ่
เป็น
ใหญ่เท่านี้
<laughs> ก็คือเป็นการที่เหมือนเดิมเราเคยไอ้นี่ไปแล้วแหละ
spoil ไปแล้วนะฮะ
spoil แล้วแหละก็คือมาดู
อืม
skill ของเขาอีกรอบประกันติดเทคเลกาเลียนนะครับแชมเปี้ยนหรือ follower ที่ติดการ์ดใบนี้ได้รับ Attack 3,000 ก็คือหลายๆอย่างก็ได้วิเคราะห์ไปแล้วนะครับว่าจริงแล้วความเสี่ยงไม่ใช่ความเสี่ยง
อืม ความน่าใช
ความน่าใช้เป็นนี้คือมันจ่าย2นาโนเพื่อเอา
้
3,000 น่ะแล้วมันติดเลกาเลียด้วยคือมันติดได้ใบเดียวอยู่แล้วอะนอกจากเป็นแลสล็อตถือเนาะ
อืม ใช่ ก็จริงๆถามว่าแลนสล็อตเนี่ยมัน อ่มันสามารถติดเลเกเลียได้หลายใบอยู่แล้วเนาะแต่ว่าอาจจะเป็นทางเลือกในการเอาไปติดใบอื่นมากกว่า อือฮึ
ก็คือ จริงๆมันก็ถ้าจะเล่นแลนสล็อตล้วนอะใส่วุธทุกใบใบนี้ก็ยังก็ใส่ได้อยู่นะ
อืม
เพราะว่าสล็อตเขามี skill แบบหยิบขึ้นมา1นาโนอะ
ใช่
เอาอันนี้ไปแปะแล้วก็ทิ้งแล้วก็ใช้1นาโนในการเรียกเขาขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับ
อืม
ก็ลองไปคิด combo กันดูอ่ะ
ประมาณนั้น
ต่อไปเหลืออีก2ใบสุดท้ายไปดูไปกันเลยนะฮะกระเด็น
สแตทล้ม
โอ้ย ไปต่อไป ผู้พันโจมตีไม่ใช่
แฮ่
ชื่อ
Tavern Brawl นะครับก็เป็นการต่อสู้ในร้านเหล้า
โอเคดูหน้าตามันจะสู้จริงวะเนี่ยอะ
จริงจริงจริง
skill ของเขาก็คือนะครับเลือกการ์ดฝั่งตรงข้าม1ใบในสนามรบที่มี นาโน2หรือน้อยกว่าถ้าการ์ดใบนั้นมี Attack 2,000 หรือน้อยกว่านำการ์ดใบนั้นกองทิ้งก็คือ เลือก follower ฝ่ายตรงข้ามมา1ใบถ้าฝั่งตรงข้ามอ่ะไอ้ follower ตัวนั้นมีนาโน2
อืม
หรือน้อยกว่าแล้วก็คือเหมือนยิงทิ้งอ่ะถ้ามีแบบพลังน้อยด้วยนาโนน้อยด้วยก็ไปก็ไปเกิดซะเลย <laughs> อะไรประมาณนี้
กำลังนึก combo กับ deck บาบิโลนเมื่อกี้อยู่
ใจหนึ่ง ก็นั่นแหละก็สามารถ มันเอาไว้ใช้แบบเผื่อยิงขาดอะอารมณ์แบบว่าใช่ไหมอารมณ์ว่าถ้าเกิดเรามีการ์ดยิงอยู่แล้วยิงแบบหักเขาไป 4,000
อืม
แล้วจาก 4,000 เหลือ 2,000 อะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อก็จะเป็นแบบเอาไว้ฆ่าตัวใหญ่ได้เนาะใช่ไหม
เผื่อยิงขาด จะบอกใจก็ไม่รู้สิเพราะว่ามัน
ก็ไม่เชิงอะแต่คือเอาไว้อาจจะเอาไว้ตัด damage หลักอะ
อาจจะพอตัด damage ตัด damage ได้บ้างเพราะว่าเขาบอกว่า2นาโนหรือน้อยกว่า
ก็ถ้าสมมติว่าแบบ ยิงตัว6,000ทิ้งไปนี่ก็โอ้คือเขานั่งเป็น damage ใหญ่ในการลุมตีเราอยู่
ใช่แต่ว่ามันจะมี สีแอบมาดูการ์ดเก่าๆก็คือ บางตัวก็ยืน 2,000 อยู่แล้วอะ
อืม
อย่างป้ามีนเมื่อกี้ก็ยืน 2,000 ยิงป้ามีนทิ้งไปนะฮะ
อ๋อ อืม
โอเคประมาณนี้นะครับไปคิด combo อะไรก็บอกกันด้วยนะครับย้ำเหมือนเดิม
แง่
ไปต่อไปใบสุดท้ายนะครับก็คือใบนี้เลยพ่อหนุ่มหัวทอง
Holy Edify นะฮะ
Holy Edify นะครับก็คือ skill ของเขาคือควอนตัมใน turn นี้แชมเปี้ยนและ follower ฝั่งตรงข้ามทุกใบ ในสนามรบสูญเสีย Attack 1,000 และนำการ์ดไปยังและนำการ์ด นี้ไปยังอาร์เซนอลโอ้โอเคนะ
อืม
จ่าย3เหมือนจ่าย2ถูกปะ
อืมจ่ายสามได้คืนหนึ่ง
ใจ3เหมือนใจ2แล้วก็หักแชมเปี้ยนหรือ follower
ไม่หักแชมเปี้ยนและ follower ทุกใบ
โคตรโหดอะ
เออ
จริงนะ
ก็ถือว่า
ถ้ามี6 ใบลบ 6,000
เออ เฮ้ยไม่ธรรมดาโอ้
ก็คือไอ้ 6ใบนี่คือต้องบอกว่ารวมกันนะไม่ใช่ตัว 6,000 นะรวมกัน
เออ เออ
6,000 นี่คือถ้ารวม damage คือเราจะ damage ที่จะเสีย 6,000 นะดูถูกหักทิ้งไปอ่ะ
อืม ก็ถือว่าแบบตัวเล็ก
เก่งเลยนะ
ตัวเล็กแบบลุมยูลุมยิงใช่ไหม
แล้วจ่ายแค่2ด้วย
เออจ่ายแค่สองแล้วไอ้ Tavern Brawl เมื่อกี้ปาไปสามใบโอ้ damage หายไปเยอะเหมือนกันนะ ถ้าสมมติว่าใช้ใบเนี่ยใบหนึ่งแล้วก็ Tavern Brawl สามใบ
ใช่ใบนี้ก็
หายไปโคตรเยอะเลยนะ
จริงๆจ่าย3อะสีเหลืองตอนนี้ Elysium Patch ที่ผมเคยเล่นอ่ะมันปั๊มนาโนไม่เยอะเท่าไหร่แต่ตอนนี้เริ่มจะปั๊มได้ละ
อืมฮึ
แล้วคือใบนี้ก็จ่าย3ไม่น่าแพงเกินไปมั้ง จ่าย3แล้วคือ1ไม่น่าแพงเกินไป
ก็ยังถือว่าคุ้ม ยังถือว่าคุ้มแหละ
ยังได้อยู่ว่าเฮ้ยมันลดไปเยอะอยู่ลดพลังเยอะอยู่
ใช่
โอเคก็ของสี ของ Elysium สีเหลืองของเราก็ประมาณนี้นะครับก็คือนี่คือการทุกใบและแล้วก็อย่างนึงคือถ้าใครซื้อกล่องไปที่เขาจะให้มาอีกอย่างนึงคือเดี๋ยวลืมนี่ต้องพูดด้วยก็คือ redeem code นะฮะนี่ไปดูได้เลย ก็จะมีหมดนี่ตัดเบี้ยวหน่อยนึงฮะขอโทษครับ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ Elysium แล้วทีนี้ faction อะไร faction ไหนจะเป็น faction ต่อไปก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ของเราด้วยนะครับเพราะตอนนี้คือยอดไม่ค่อยขึ้นเลยฮะยอดกดติดตามใน YouTube ของพวกเราก็เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับสู้ๆครับบอกตัวเองฮะโอเค <laughs> โอเคประมาณนี้วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมและก็ไอที่บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับผมเย้
ปิดเหมือนเดิมปิดไงวะ
<chuckles>
<laughs>